ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Horror อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งซึ่งชื่อเกมมันอ่านยากมากเลยนะครับผมขออนุญาตไม่อ่านนะมันอ่านยากเกิน และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับฟินนี่นะครับนี่ใส่วาคิริสีแดงนะครับราคาสามล้าน Robux นะครับ เอาเป็นว่า เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go ไอ เราน่าจะอยู่เราน่าจะอยู่ในรถคันนี้ว่ะพี่ น่ะ คันนั้นใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนอวตารใหม่เลยเป็นเป็นปลาบู่นี่เป็นเป็นปลาเราต้องเดินไปไหน ปลา เออวิ่งวิ่งไม่ได้ อะไร บ้านเหรอ ตรงนี้นะครับเราอยู่กันใต้น้ำนะครับ
นี่ไงน็อก
ฮะได้เหรอ
เข้าซื้อได้
เฮ้ยเสียงหัวเราะฮ่อฮ่อฮ่อ ทำไมเราเคาะไม่ได้ เคาะไงอ่ะ
ที่อื่นมาบ้านนี้
มันมีบ้านหลังก่อนหน้านี้ด้วยนะฟิน กลับไปไปไป ตรงนี้ อะไร เฮ้ยตอนนี้นะครับเราเจอไฟฉายกันแล้วเอ้าอ๋อนี่ไงกดใช้ อ๋อกด F ใช้นะครับทุกคน นี่นี่บ้านหลังนี้ฟินตามมา โอ้ประตูใหญ่จัดน็อกน็อกน็อก เฮ้ย โอเค น่าจะบ้านหลังนี้แหละน็อกน็อก ฮะ เออ ไปปะ เอ้า ไปไปบ้านหลังอื่นนี่นี่ฝั่งนี้มีหลังหนึ่ง เอามุมโอเคนี่นี่โอ้โหบ้านสับปะรดคุ้นคุ้นว่ะ แล้วว่าหลังนี้แหละโดนแน่ อะไรเจออะไร
ก็เปลี่ยนมุมมองไงเร็ว ไม่ระบบ
เราก็โดน เฮ้ย Objective find the source of the the scream อะไรอะ หันเอ้ยหิน The scream came from behind the house.
อะไรอ่ะ
ทำมันหมดแล้วไอ้เขียวหยุด เข้าเข้าฝาเนี่ย
มันมันบอกว่าเราแบบอยู่หลังบ้านแล้วก็ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยนี่เลือด เดี๋ยวนะ เลือดจะจะลิดจะพาให้พาให้คนไปหาเหยื่อ เดี๋ยวเลือดแค่จุดเดียวอ่ะ เนี่ยเลือดเก็บได้ปะไม่ได้ เอ็งอยู่ไหนแล้วฟินโอเค แล้วถ้าหลังบ้านหลังเนี้ย เสียงอะไรอ่ะเอื้อเอื้ออะไรอ่ะ แล้วว่าไม่น่าใช่แล้ว กลับไปไอ หลังบ้านหลังบ้านสับปะรดปะ The scream came from behind the house. A trail of blood will lead to the victim. มันไม่มันมีเราเลือกแค่จุดเดียวดิ น่ามีมันมีมันมีเสียงอ้ออ้ออ้อด้วยอ้อ แล้วว่าสับปะรดอยู่ไหนวะ นี่เดินมั่วเนี่ยนี่สับปะรดอยู่นี่ เองหารอยเลือดก่อนฟินเนี่ยรอยเลือด ยืนเหรอ ยังไงวะเนี่ย มาเฮ้ย มันชี้ด้วยเหรอ
จุดเลยบ้าง
ใช่เหรอเดี๋ยวฟินฟิน เองลองเดี๋ยวขอฟังเสียงใหม่นะเราใส่หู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 ฟังอยู่ไปนะ
ไม่ยินเสียงเดินป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเดินป่ะ
แบบ เออได้ยิน เออน่ะตุ๊กตุ๊กอะไรอ่ะ แป๊บ ขอฟังก่อน เสียงเออเออ อยู่ไหนวะ รอยเลือดจะชี้ทางไปหาเหยื่อ มานี่เลยฟิน ลองฟังเสียงใหม่ เอื้อเฮ้ย ฝั่งนี้ปะเองมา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  หาเราเราไม่อยากเดินคนเดียว แถวนี้แหละเชื่อเรา ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเสียงเสียงอยู่ใกล้มาก โอ้ยโอ้โหตกใจ เราตกใจโอ้ อู้เมื่อกี้เห็นนูบไหนวะ เมื่อกี้คือเราเข้าใกล้ไอตัวนูบแล้วนะเมื่อกี้ ฝั่งนี้ปะ โอ้แล้วแมปมืด ไฟฉายก็ระยะก็แปลว่าสัตว์เอ้ยนี่เจอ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  นี่นี่เจอละ กด talk to noob คุยกับ noob Help me ช่วยฉันด้วย I owe it money but if you found and got me it's out here it's loose นี่เฮ้ยวิ่ง อะไรวะ วิ่งไม่ได้เดินได้อย่างเดียว วิ่ง มาเอาเราแน่เลยว่ะ เฮ้ยขนลุกแบบ เดินไปทางไหนกันนะฟิน เฮ้ยติดขอบตายเล่าสุดขอบ ปิด เฮ้ยเสียงเสียงรถ เสียงแต่รถ รันไม่ได้ครับทุกคน เออ เราจะต้องกลับไปทางเดิมอะ ทางที่มีบ้านอะแล้วบ้านอยู่ไหนวะเดินมาโคตรไกลแบบ โอ้โหแบบมืดจัด มองไม่เห็นเลย เออ
มันบอกให้เราวิ่งอ่ะมันไหนวะ
ไหนวะ
มันเห็นมันหันรูปคนเลย
เออ ไปหาบ้านปะ กลับไปหาแบบเหมือนเราได้ เหมือนได้ยินเสียงแต่รถอะน่าจะมีอะไรเกี่ยวเกี่ยวข้องกับรถปะ ตัวนี้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเสาไฟเสาไฟ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยรถ รอเราด้วยรถเพื่อนเฮ้ยเรือออกเดี๋ยวนะรถเรือ ขึ้นด้วยขึ้นด้วยเพื่อน เฮ้ยขึ้นฝั่งนู้นเหรอ แล้วว่าเราต้องขับเฮ้ย เอ้า เอาไง ซ่อมหรือว่า อะไรยังไง เอาไง อ่ะลองลอง ลองไปบ้านลองบ้านสับปะรดดู เออขอไม่ได้แล้วทำไงอ่ะเรือก็เรือรถเรือก็ขึ้นไม่ได้ไอ้เรือก็ขึ้นไม่ได้ หินปะกดดูหิน หินไม่มีอะไรแล้ว บอกให้เรารันแล้วเรารันมาถึงเรือแล้วอะ ทำไงครับ กดขึ้นขี่ เฮ้ยเสียงหัวเราะวิน เฮ้ย หัวเราะเสียงหัวเราะเลย เสียงหัวเราะมันชั่วร้าย ว่าไม่น่าใช่ว่ะกลับกลับกลับกันปะ มันมีรถ แต่ว่ามันอ่า ลองดูนะครับตอนนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเคยมาเล่นครั้งเอ้า กลับเถอะนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเรือ เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงหัวเราะอยู่นะ ออกออกออก อีวิวแล้วอะ บรรยากาศ ต้องเกี่ยวข้องกับเรือดิ ไม่ได้ ต้องเป็นน็อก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 เฮ้ยฟิน เอ็งดูดิ เจอ Star Talk to Star คุยกับเพื่อนดาว แกเป็นใครกัน วายูเลย โอ้ยสิ ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ตามฉันมาโอ้โห หน้าตาโคตรน่าเชื่อถืออะเอ็งดูหน้ามันดิ เฮ้ยบินได้ด้วย เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เฮ้ย เอ้า ตามมันเข้าไป แล้วเราเข้าไม่ได้ไอ้ดาวมันเข้าไม่ได้ เออเนี่ย เข้ามาแล้ว ว่าไงเพื่อนดาว Talk to Star โอ้เพื่อน กางเกงในโคตรหลวมเลยอะเพื่อนโอ้โหดูดิ กางเกงโคตรหลวมอะดูดิ That thing out there they call it สิ่งที่ข้างนอก มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ It's amazing with money เราแปลไม่ออกเลยว่ะเกี่ยวกับเงินแล้วกัน If you own it money อะไรคือโอวะ
ของหรือเปล่า
เออ เออใจเย็น แก แกควรรัก แกควรรักษา รักษาคำสัญญา ไม่ใช่แล้วว่ะ แล้วว่าไอ้ดาวนี่ แต่แต่ไม่ต้องเป็นห่วง You are safe here with me โอ้ ปลอดภัยจัด ปลอดภัยจัด ปลอดภัยอ่ะ เฮ้ย เอ้า ล้อเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นด้วย แบบว่าล้อเล่นนะ อุ้ย What was that นั่นอะไรน่ะ ถามคนเพิ่งมาใหม่จะรู้เลยอะดาว I will go check outside stay here มันบอก เออ เอาก็ก็คือแบบว่าเขาเขาเป็นเจ้าถิ่นไง เออปารอนี่ เดี๋ยวเขาไปเช็ค เฮ้ย เอ้าโห ไปอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ถอดร่างถอดวิญญาณ ดูทีวีรอไป อุ้ย ไอ้ดาวโดนแล้ว ไอ้ดาวโดนแล้วอ่ะ เมื่อกี้เสียงกรีดร้องโอ้โห เรือไอ้แล้วเรือตอนนั้นนี่หว่าฟิน มาดูเร็ว เอาเพื่อนดาว ฟิน เพื่อนดาว ไม่คุยกับดาวเป็นครั้งสุดท้าย ใครคือ อีเจนวะ
หิวอย่าบอกสามครั้งแล้วนะหิวเอ้ย
อีเจนก็มี forget about me save your life
ล้างจานน่ะ โอ้
โอ้ไฮ ไอปูเนี่ยเหรอ
นี่
อีเจียน
แม่บอกของมาเสียละ สามครั้งละ
ปูจุบดินไปเลย
เก็บไปเลยของน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนร่างเหรอเฮ้ย จริงด้วยมัน มันเปลี่ยนร่าง แต่ว่าต้องมีฉากวิ่งแล้ว วิ่งได้วิ่งได้ เฮ้ย ฟิน ไอ้กดวิ่งกดวิ่ง หิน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 คืออะไรหิน Swamp is located away from down the road the opposite side house you can point out large patch of help แล้วก็ต้องหันหน้ากลับกลับกลับไปว่ะเฮ้ยโอ้โหตาย เฮ้ยเกิดเกิดไม่ได้ต้องไปหาบ้านนี่บ้านบ้านสับปะรดปะ บ้านสับปะรดไหนสปอนบ๊อบอยู่ไหนเพื่อน หาสปอนบ๊อบเร็ว Away from mansion down on down the road the opposite side of the ตรงข้ามกับบ้านเหรอ ตรงข้ามกับบ้าน เข้ากับบ้านแล้วก็สาหร่ายเนี่ย เราก็โดนไล่วะสปอนบ๊อบมันบ้านอยู่บ้านหลังไหนวะ ไม่ ไม่เคยดูอ่ะเอ้ย อันนี้บ้านบ้านของปลาดาว ไม่ใช่ สปอน ที่ฟรีก is located away from nature down the road on the opposite side of the house is in front of a large black เป็นน้องสาลายเหรอ มึงตายแล้ว เกิด เกิดใหม่ได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่พี่แถวนี้แถวนี้นี่ตามมาตามมาตามมาแถวนี้แถวนี้ตามมามา ตามตามเรามา เห็นเห็นแล้วว่า เราอยู่ตรง อยู่อยู่อยู่ตรงเรือตามมาตามมา มามาตามมาเว้ยตามมาฟินฟิน แถวนี้ เหมือนได้ยินเสียงร้องของใครอะฟิน ตกใจมัน โอ้โห โอ้ you speak English โอ้โหแกพูดภาษาอังกฤษอีก ตามฉันมา มันมีสักที่อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันแล้วโอ้โห คุณสปอนบ๊อบ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ห้องทดลองของสปอนบ๊อบปะ โอ้แล้วดูแขนมันดิสปอนบ๊อบร่างกายพันอ่ะ This is my underground bunker
มา
บังเกอร์ของสปอนบ๊อบนะครับ I have been saving weapon ฉันรักษาอาวุธเอาไว้ Go ahead and pick one ให้เลือกอะฟินเฮ้ย
แนวสตอรี่อ่ะ
มันให้เลือกอะฟิน เลือกอาวุธอะ choose one ให้เลือกหมากฝรั่ง อีกจะเลือกอะไร กับดัก หรือไม้ twig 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 แล้วว่าเราเอา twig นะ เออโอ้โห แกเราเล่นใช่ไหม เอ้ามันไม่ให้เราเอาไม้อะเอาหมาฝรั่ง โอเคอย่าคิดที่จะเลือกหมาฝรั่งนะแล้วก็เหลือเหลืออันเดียวละกับดักเออ bear trap กับดักหมี มันไปไหนคืออะไรอ่ะ เอาไม่ออกเกมเหรอ
ไปแล้ว
เอาเราอัดคลิปอยู่อ่ะฟิน ตอนนี้นะครับฟินก็ออกจากออกจากเกมไปแล้วนะ แล้วผมต้องมาสู้กับบอส บอสปู มันอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วครับ บอสกับดัก bear trap bear trap เอออ๋อก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะ น่าจะง่าย เดี๋ยวเดี๋ยว bear trap มัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ให้หมดอ่ะ อ๋อโดนดูดอ๋อ มี cooldown bear trap มี cooldown นะครับ แล้วก็เป็นระยะระยะแบบนี้ไป ปล่อยเป็นระยะระยะ อาจจะต้องใช้เวลานะ เออโดดละโอเค ได้อยู่ครับทุกคน ตามมาผมไม่เลิกเลย spam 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 เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิพี่โอ้ย ต้องเดินวนนะครับ มาดิมาดิเอาเป็นไรอ่ะ มาดิ เอาไม่เดินอ่ะ โอเคเดินแล้วมาปุ๊บโอ้สวยหนึ่งดอก มันจะเลือดออกแล้วครับทุกคน อ่าน่ากลัวจังเลย เอ้ย น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยครับพี่ปูผมกลัวแล้วครับพี่ปู spam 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 โอเคเอ้ย มันมันเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดตายน่าจะเกินใหม่น่าจะเกินใหม่ไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือบอสไฟแล้วเออ ติดขอบเมื่อกี้เกือบตาย เฮ้ยกิน เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ เหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นเลย boss fight จบ โอ้ย นี่เอาวิ่งหนึ่งดอกใกล้แล้วใกล้แล้วน่าจะเหลืออีกสามทีนะ spam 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 เอ้าโอ้โหติดติดขอบอุ้ยเกิดเกิดไม่ได้
ไปล้างถ้วยล้างจาน
โอเคครับผมก็เกินเกินหมายได้นะครับ นึกว่าตายแล้ว มิสเตอร์ปูโอ้อีกสองที่สองที่ สองที่ตั้มตั้มตั้ม ตรงนี้แสงสว่างดี ไม่ต้องปีเอ้ยโอ้ตัวนี้ มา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  มาเลยไอ้ปู ตาเรื่องนี้เอ้า มาตอบแล้วโอเคนะครับ หวังว่าจะจบแล้ว ได้หมดแล้ว You did it นายทำได้โอเคกลายเป็นเงิน เลสเซอร์ไนหลังจากคืนนั้น หลังจากคืนนั้นยังไงอะไรสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบเออขับรถโอ้โห เจส อีจีนปะอ่านว่าอีจีนปะ โอเคนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน โอเคน่าจะจบแล้วนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Horror เป็นที่น่ากลัวอีกเกมหนึ่งเลยนะ หายากมากแล้วก็ฉาก jump scare นี่คือ สุดจริงไม่ทันตั้งตัวเลย ก็ถ้าเกิดชอบก็กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้